ถูกหล่อหลอมมาด้วยความกดดันครับความกดดันแล้วก็ ไม่รู้อะแต่ผมเชื่อว่าแรงกดดันเลยคือเมนหลักๆที่มันหล่อหลอมให้ผมเป็นผมในวันนี้แรงกดดันจากผู้ใหญ่จากโรงเรียนจากเพื่อนจากสิ่งแวดล้อมต่างๆในตัวเราอะพี่หล่อหลอมให้เป็นตัวผม
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนที่เรามา ทำเป็นเพลงเนี่ยมันแบบมีอะไรที่แบบเลวร้ายจนเราต้อง
ผมก็คิดว่า ผม น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ครูตบผมเนี่ยพี่ เหมือนผมแบบแอบดูดบุหรี่ดื้อจัดตอนนั้นคือเกรดแบบไม่ถึงหนึ่งเลยเกรดได้ 0.4 กว่าๆแล้วก็ช่วงนั้นแอบดูดบุหรี่หนักมากครูมาจับ ปุ้นจับกัญชาผมในโรงเรียนแล้วครูก็ตบผมด่าพ่อแม่ผมผมก็เลยเสียใจจัดผมก็เลยเอามาทำเป็นเพลง First Day Out of School ด้วยพี่
แล้ว อะไรคือยาแก้ปวดช่วยบรรเทาจิตใจของ 1MILL ในตอนนี้ครับ
ก็อาจจะเป็นศิลปะมั้งครับทั้งดนตรีจะวาดภาพหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะมันรู้สึกว่าตอนนี้มันช่วยบรรเทาใจผมได้มากที่สุดแล้วครับเหมือนเป็นยาแก้ปวดตัวหนึ่งเลย ผ่อนคลาย
แล้ว เวลาอยู่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างครับโอเคไหม
สำหรับผมผมก็ว่าไม่โอเคเลยครับมันลำบากอึดอัดทั้งมีผู้คนแล้วก็ อะไรต่างๆมากมายพี่เป็นสิ่งเร้าให้เราคิดนู่นคิดนี่แล้วผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายวุ่นวายทั้งการปฏิบัติแล้วก็วุ่นวายทั้งความคิดผมด้วยครับมันเยอะคนมันเยอะมาก กรุงเทพ
รู้สึกยังไงเวลาไกลบ้านครับ
ก็คิดถึงบ้านจัดเลยครับพี่อยากจะกลับไปหาบ้านอย่างเดียวแต่ก็อยากจะกลับไปพร้อมกับความสำเร็จอะไรสักอย่าง ทุกครั้งที่กลับบ้านไปแบบ
แล้วอยู่บ้านกับกรุงเทพมันต่างกันยังไงครับความต่าง
โอ้ ต่างกันมากเลยครับพี่อยู่ที่บ้านผมสามารถใส่เสื้อบอลขี่มอไซค์ไปซื้ออะไรก็ได้เลยทำอะไรก็ได้ชิวๆที่แบบเป็นแบบบ้านๆนะพี่แบบไทยบ้านนะพี่ แต่อยู่นี่ผมก็ต้องแบบ ดึงทรง keep look เป็นความเป็น 1MILL ทำงานเยอะขึ้น ไม่ค่อยมีเวลา relax เท่าไหร่พี่ ขนาดทำงานที่ต้องใช้ feel ตัวเองก็ยังเครียดเลยอะแต่ผมอยู่บ้านผมงัดอารมณ์ตัวเองออกมาได้ใช้หมดเลย